เมื่อเรารู้แล้วว่าแล้ว วันนี้มีปัญหากับรอเรือและลอลิงมากๆ เมื่อเรารู้แล้วว่า covid vaccine เนี่ยปลอดภัยสามารถฉีดได้ในคนที่เคยฉีด Filler มาก่อน ทีนี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า แล้วถ้าเราเพิ่งไปเติม Filler มา เราต้องรอถึงเมื่อไหร่ เราถึงจะไปฉีด covid vaccine ได้ ในทางกลับกัน ถ้าเราเพิ่งฉีด covid vaccine ครบโดสมา เราต้องรอถึงเมื่อไหร่ เราถึงจะไปเติม Filler ได้
สวย
สวัสดีค่ะ หมอมิมนะคะ วันนี้หมอก็จะมาพูดถึงเรื่อง covid vaccine กับ Filler เพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อย ค่ะ ว่า เราต้อง รอหรือว่าปฏิบัติตัวยังไงนะ เพราะถ้าเราอยากฉีด Filler แต่เราก็อยากฉีด covid vaccine ด้วยเนาะ ต้องอธิบายก่อนว่า reaction หรือว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับโมเดอร์นาวัคซีนในคนที่เคยฉีด Filler มานะคะ จริงๆกลไกเป๊ะๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ทราบแน่ชัด เพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่เนาะ แต่เขาเชื่อว่ามันเกิดจากปฏิกิริยาที่เรียกว่า delay inflammatory reaction ซึ่งเกิดหลังจากเติม Filler มาแล้วหลังจาก 2-4 สัปดาห์เป็นต้นไป สามารถกินระยะเวลาไปได้ถึง 1 ปีหรือ 2 ปีหรือมากกว่านั้นได้ ซึ่งจะเกิดเวลาที่เราไม่สบายหรือว่าเราไปฉีดวัคซีนมา เพราะว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้ มันกระตุ้นให้ร่างกายของเราเองเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันมากขึ้น เวลาที่เราไม่สบายเนี่ยร่างกายก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมามากขึ้นเพื่อปกป้องจากเชื้อโรคที่มันเข้ามาติดเรา หรือว่าเวลาที่เราไปฉีดวัคซีนก็คือผลก็คือต้องการให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันมากขึ้น เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่ติดเชื้อที่ เราฉีดวัคซีนป้องกันนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้พอภูมิคุ้มกันของเรามันมากขึ้นอย่างเงี้ย ในร่างกายเรามันมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น บางที Filler มันก็จัดเป็นสารแปลกปลอมเหมือนกัน บางทีร่างกายมันก็มา ภูมิคุ้มกันที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย มันก็มากระเด็นกระดอนมาโดน Filler ของเราได้บ้าง ก็มีการบวมกันบวมแดงอะไรกันเกิดขึ้นได้ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่า delay inflammatory response เขาก็เชื่อว่ามันเกิดจากกลไกประมาณนี้ ทีนี้มาตอบคำถามว่า แล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไง เราต้องรอถึงเมื่อไหร่เราถึงจะไปฉีด Filler ได้ ถ้าเราเพิ่งฉีดวัคซีนมา หรือว่าถ้าเราเพิ่งฉีด Filler มาเมื่อไหร่เราจะไปฉีด Filler ได้ Expert opinion ทั่วโลกอะค่ะ Expert opinion แปลเป็นไทย ผู้เชี่ยวชาญส่วนมากเนี่ยเขาแนะนำให้เป็น 2 weeks prior or 2 weeks after ก็คือ 2 อาทิตย์ ถ้าเราฉีด Filler มาให้รอ 2 อาทิตย์ค่อยไปฉีดวัคซีน หรือว่าถ้าเราฉีดวัคซีนมาครบโดสแล้วให้เรารอประมาณ 2 อาทิตย์เราค่อยไปเติม Filler ถามว่าทำไมต้องเป็นเลข 2 วัคซีนเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ได้โอเค สร้างภูมิคุ้มกันได้เต็มที่ประมาณหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์หลังฉีดวัคซีนไป เช่นกัน Filler เมื่อเราฉีดไปมันก็จะคงที่เซตตัวเสถียรอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้เป็น 2 weeks prior or 2 weeks after นั่นเองค่ะ ก็วันนี้ก็มีเนื้อหาสั้นๆ ประเด็นเรื่อง covid vaccine แล้วก็ Filler มาฝากแค่นี้นะคะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย